สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไป
มาเบิ่งเซียน
มา มาเบิ่งเซียนต้อยบักตันพี่น้องเอ้ยพูดอะ
อบต อบตอบตมาแล้ว
เอาบ่ต่อมาแล้วครับ
เอาบ่ตัน
เอาบ่ต่อเอาบักตันพี่น้อง
เอาบักตานเอาบักตาน
บักตันก็อยู่ให้นี่แหละ มันอยากหลายว่าท่าน บ่กล้าขึ้นเด้อพี่น้องต้นมันสูง ต่อยเอา หาไม่เงี้ยวๆตาค้ำกวนครับ มาต่อยบักตันแต่เศร้าเลย มัดเลื่อยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเหียแล้วอืม
ได้เป็นแค่เราอบตใช้ก็มักละบัด
ฮะพี่น้องกินบักตาลบาดนี่ ไปต่อยมาแล้วได้แล้วจะสิเป็นยังไงสิแก่สิอ่อน พระเจ้าคือเฮ็ดดีแท้ พระเจ้าเฮ็ดไข่ เห็นพระเจ้าเฮ็ดครับ มาลองมึงสิดอก
นี่พอดี
สวยงามครับ นี่ เห็นเขาเจ้าว่าเบิ่งตาล
อืม
เบิ่งมอง
ฟันยังไงบ้างเอา
ปั้นปั้นระยะนี่เหรอวะท่าน
อืมเห็นมัน
อย่ามาอย่ามาดากไหล
อืมอืม เห็นมันขาดหอดอันบักมัน
แม่น
โบกเบ้ามัน
มันสิเบ้ามันสิอยู่หอดหอดนี่
อืม
แต่ว่าอย่ามาดากไหลเขาเขายับเขามาหา
แม่นแม่น อืม
ชี้อยาก เขาเฉือนเอาแล้ว
อืม
ชี้กลางเนี่ย
อืม
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดดอกอันนี้ลองมึงซื่อๆบ่ได้มีอาชีพหยังเด้อพี่น้องนี่
เออลองมือก็ดู อืม
อย่าเลียนแบบเด้อ นี่ ชำนาญทั้งอันนี้แน่นิดหน่อย ทั้งมีดแน่ ผู้บ่เคยเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด
อืม ถือเอาซะ
เชื่อเอาซะหอดลำบากหอดต่อย
อืม <laughs> ผู้บันได
นี่ เขาสับเห็นวัน เห็น
อืม
เห็นเขาเจ้าว่าดอกว่า
เออแมนแมนแมน
สับตัวนี้
เอออืม
สับตัวนี้
งัดบัด
ให้ให้ให้มันเถือก
อืม
บ่เถือกเขาก็สับเข้าไปอีก
มันดีถือก ถือกผู้มัน เขาเอื้อนผู้หรือเอื้อนเอียงมันน่ะ
นี่
งัดออกปังบัดนี่
นี่ครับ
เออ
แต่ว่าเขายังบ่ ยังบ่บ่ชำนาญเนาะ
เอออีกเทื่อนึงอีกเทื่อนึง อืม
นี่
นานบัดเอออืม
นั่นออกแล้วนี่นี่พี่น้องเห็นว่านี่
อืม
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเห็นว่านี่
อืม
อ่าได้เป็นผู้เลยครับ
อืม
โอ้งามๆเลยฉ่ำๆไทยพี่น้องเนี่ย
เออ
พอดีครับนี่ มันสิแตกแน่เหรอพี่น้องเนาะแนวเฮา เฮ็ดบ่จริงคือเพิ่น พระเจ้าก็เฮ็ดขายเนาะ ตัวเฮาก็ ง่าย ได้กินนี่ก็บุญแล้ว ได้กินนี่ก็บุญแล้วครับ บ่ธรรมดาได้ไปต่อยบักตัน เหือไหลไข่ย่อยผู้ได้หลบเปะกัน ท่านผู้
ท่านผู้ชมติ
ชมครับ ก็ต้องฟันออกที่กว้างๆนิดนึง
แม่นบ่ ต้องฟันที่เอ็นให้มัน ลงออกเปิดรถ
นี่ นี่ครับถือว่างามอยู่นี่
อืมแม่น
บัดนี้เอาออกที่กว้างๆนี่น้อยบัด
แม่นแหละเออ เออ
งัดบัดนี้พี่น้อง
เออแม่นละบัดนี้ ท่านสอดไป
อ้าวนี่ออกง่ายเลยพี่น้องนี่
อ่าฟงดง
โป่งลงเลยนี่
อ่าเป็นไดบัด
แต่ว่าขันเขาเองเดี๋ยวเจาะทางด่างเนาะ ขั้นโก นี่เจาะทางด่างนี่ออก
อืม อืม
สวยงามบ่ครับพี่น้อง นี่ละ
แบบเกี่ยว
วิถีคนท่งครับ
อืม
เอาชิมพี่น้องมึงมัน พี่ ย่ายแล้วหลอกให้แล้ว มึงกันนะพี่น้องใส่ อืม อืมใช่ครับ กรุบ
ตาลไงตาลไงตาลหมอ
เจ็ดตันหมอ
ตาลหมอครับ
อืมใช่ไปบ้านกู
อืม เพีย
อืม
เบิง หน่วยมันพี่เด้อพี่น้องเอ้ยบนหน่อยๆเด้อนี่
อืมเบื้องร่ำมึง
เบิ่งใส่กันลวด
ชอบยังไงครับ
อืม
ฮะพี่น้องกินบักตาลเด้อบัดนี้ กินบักตาลยั่วๆครับ โอ้ฝูงบินต่ำไหม อันนี้เอาเปลือกออกแล้วเด้อพี่น้องขาวจั๊วเลย กุบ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  อันนี้ยังยังบอยออกครับพา พามาแล้ว เฮ้ยยักบาทกันนะ อืม อืม หวานๆเลยครับ ตัวนี้อ่อน อืม พอดีนะบักตาลพี่น้อง เลยไปต่อยมา อืมเอา ตัวนี้หยาบนะ มันจะเป็นเส้นครับ มันจะยำกรุบกรุบ แบบนี้เอาไปเชื่อม เอาไปเชื่อมแล้วก็ เอากะทิใส่ ให้เป็นของหวาน เฮ้ย ที่หมกตาลครับที่มัน เนี่ยอยาก หายากครับพี่น้อง ของบ่แม่นว่าสิได้กินง่ายๆเราไปซื้อเพิ่นก็บ่แม่นว่าถูก ก็สมราคาแพงอยู่หรอกครับ แต่มันเขาเจ้าเอา เสื้อสิปีนเสื้อดีอันนี้เนาะ แล้วเขาเอาไม้สาวต่อย เขาบ่เก่งทางปีนเขาเอาไม้สาวต่อย กินบักตาม ทงหน้าเขาแซ่บๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ